Two three
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนจ้า มื้อนี้กลับมาพ้อกันอีกแล้วจ้าในช่อง
พาแซ่บ
แม่ชบาพาแซ่บจ้า มื้อนี้แม่ชบาพาแซ่บพามากินหยังจ้าน้องชบา
พามากินราเมงกับไก่กับ
<laughs> พามากินมาม่าเผ็ดเกาหลี and VS มาม่าเผ็ดญี่ปุ่นนะพี่น้อง นี่จ้า นี่ อันนี้เป็นรสชีสนะคะ รสชีส บ่เคยกินจักเทื่อดอก เคยกินบ่บุล่ะ อันนี้นี่ มันรสหยัง เขาเขียนว่าอิหยังก่อนนี่ บูดัก นี่เขาเขียนว่าหยัง <laughs> ถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นที่เขาเอามาเขียนว่าบรูดัก บรูดัก บรูดัก บรูดักเนาะ บ่รู้ว่ามันเผ็ดบ่ เดี๋ยวสิมากินสู่เบิ่งนะพี่น้องเด้อ มีไผบ่รู้คือแม่ชบาบ่ นี่ ว่ารสจังใสที่มันบ่ได้เขียนว่าเผ็ดคูณ 1 คูณ 2 คูณ 3 คูณ 4 คูณ 5 นี่ มันเผ็ดส่ำใด มีไผบ่รู้คือแม่ชบาบ่ แม่ชบาบ่รู้ แม่ชบาก็เลยลอง อันนี้คือกันนี่ที่ว่ามีชีส มีชีสเนี่ย เผ็ดบ่ เผ็ดบ่ ก็เลยอยากรู้ แถม อันนี้ของญี่ปุ่นนะจ๊ะ ของญี่ปุ่นนี่ ของญี่ปุ่นสิบอกเลยว่าเผ็ดคูณ 5 เผ็ดระดับ 5 เดี๋ยวจะลองพามาชิมว่าเผ็ดระดับ 5 ของญี่ปุ่นนี่ มันเผ็ดแท้บ่ มันเผ็ดส่ำใด มันจะบ่หลายใหญ่ห้าง มากิน มากิน อันนี้นะจ๊ะ อันนี้เป็นรสชีส อันนี้นะจ๊ะ อันนี้เป็นรสญี่ปุ่น ญี่ปุ่นนั่นเองนะพี่น้องเนาะ เห็นไหมนะ อันนี้เป็นรสบรูดัก บรูดัก เดี๋ยวจะมาชิมให้เบิ่ง เริ่มจากบรูดักก่อนนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะมาชิมให้เบิ่งว่ามันเผ็ดบ่ น้องชบากินยังลูก
ชบากินอันนี้
กินยังจ้า
กินอันนี้ กินราเมงอยู่
กินราเมงอยู่บ่ลูก
ราเมงอยู่
อึดจุดจุดจุด มา โอ้ย อย่าฟ้าว ก่อนอื่นสิไปกิน ก่อนอื่นสิไปเบิ่งแม่ชบากินนี่ ฝากกดติดตามช่องเตยพาแซ่บด้วยจ้า ลงสามสี่คลิปคนติดตามบักหลายเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนนะจ๊ะ ว่าแม่ชบากะเว้าดูเนาะ โอ้ย มันคีบยาก เอามา
มันคีบยาก
คีบยากก็จะกินเลย บรูดัก บรูดัก
บรูดัก
ดาบติ่นมาหนึ่ง เผ็ด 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 เผ็ดก่อนเผ็ดคูณสองอีก เนี่ย เผ็ดก่อนเผ็ดคูณสองอีก เผ็ดคูณสองนี่กินไปเรื่อยๆก็เผ็ดเด้ อันนี้กินปุ๊บเผ็ดปั๊บ ชีสนะพี่น้องเด้อ มันนี่ชีส อย่าเว้าหลาย อย่าเว้า มาเว้า แม่ชบา อุ้ย อย่ามาเว้า แม่ชบาบ่เชื่อดอก เออ บ่เชื่อก็ลองชิมเบิ่งพี่น้อง มันเอามาเพื่อนั่นบ่ได้ หอมชีส กินเข้าไปไม่รู้สึกเผ็ดเลย แต่ว่าหอมชีสมาก แซ่บปะท่านเนาะ เอาขึ้นไปครับ ลืมแบบมีชูครีมด้วยจ้ะ ชูครีมไส้ทะลัก โอ้ย น้องสบาจ้าปลาทิชชู่มาให้แม่นะจ้าลูก มาปะนี่มา เผ็ดระดับ 5 ของญี่ปุ่น สิซิมให้เบิ่งว่า เอามาอีกนะจ้าลูกจ้า สิซิมให้เบิ่งว่า เผ็ดระดับ 5 ของญี่ปุ่นนี่มันเผ็ดส่ำใด ก็มันสิส่งแล้วสามอันพุ้นเนาะ มันก็เลยติดกัน อันนี้เป็นมาม่านะคะ เผ็ดระดับ 5 ของญี่ปุ่นนะคะ บ่แม่นเกาหลีนะจ๊ะ ของญี่ปุ่นจ้ะ สิกินให้เบิ่งว่าเผ็ดระดับ 5 นี่มันเผ็ดส่ำใด
นี่จ้ะ ทิชชู่ เอาแม่ทิชชู่
ขอบคุณค่ะ
แม่ แม่ แม่เอาทิชชู่นะแม่เอา
อันใดก็ลูก เอาทิชชู่มาไหนก็ลูก เค็ม
มันเค็ม
สู้เกาหลีบ่ได้ เกาหลีกลมกล่อม แต่ว่าเผ็ด เผ็ดเขากินพริกป่นนี่ล่ะ แต่เผ็ดเด้ เผ็ดระดับ 5 ของอันญี่ปุ่น อ้าย เผ็ด อู้
แม่เผ็ดปะล่ะแม่
เผ็ดลูก ไม่เผ็ดจ้า
เอาน้ำปะล่ะแม่
เอาอยู่จ้า
โอเค แม่กินน้ำเปรี้ยวปะล่ะแม่ กินน้ำเปรี้ยวปะล่ะแม่
กินจ้าลูก
โอเค เอาแม่น้ำเปรี้ยว
ขอบคุณจ้าลูก
แม่มากินน้ำเปรี้ยว
ขอบคุณจ้า
แม่กินน้ำเปรี้ยว
อ้าย อ้าย
แม่ แม่มากิน
เบิ่งเด้อสิ เบิ่งเด้อ สิสรุปให้เบิ่งเด้อ อันนี้นะ เผ็ด เผ็ดกว่าคูณสอง แต่ว่าแซ่บ ชีสนะ
แม่บ่กินอันนี้เด้อแม่
จ้าลูก ชีส
แม่บ่กินอันนี้เด้อ
จ้าลูก โอเคจ้า อ๋อ ขอบคุณจ้าลูก จ้า เดี๋ยวแม่ขออธิบายก่อนนะจ้า โอเคปะ
โอเค มันเผ็ดเด้อ
จ้า จ้า มันเผ็ดลูก มันเผ็ด เผ็ดอันนี้นะ บลูดักเนี่ย เผ็ด เผ็ดก็เผ็ดคูณสอง ชีส ถุงชีสแม่ใส่ลูก
อู้ แม่ขอโทษแม่ คุณที่ คุณที่ แม่คุณที่ที่ใช้
ถุงชีสบ่แม่น
ว่ามัน
ถุงชีสแม่แบบว่า เอาใหม่ เอาใหม่ โอ้ อย่าถือคนบ้า อย่าว่าคนไม่เมา อย่าถือคนบาดอย่าบาคนบ่เมาเอามาไหมเผ็ดเผ็ดเผ็ดก็เผ็ดเผ็ดก็เผ็ดคูณสองรสชีสบ่เผ็ดเลยแต่หอมชีสแซ่บแซ่บของญี่ปุ่นเผ็ดคูณห้า เผ็ดก็เขากินพริกผงเข้าไปนี่ล่ะ เค็ม บ่แซ่บบ่มีความนัวบ่มีความยั่งมีแต่ความเค็มกับความเผ็ดเพราะฉะนั้นของญี่ปุ่นนี่บ่ผ่าน บ่ผ่านอีหลีบ่ผ่านแม่ชบาบ่กินชิมไปเบิ่งซื่อบ่กิน
ไม่เอาเนี่ย ไปชิมชิมนี่
โอ้จ้าลูกขอบคุณนะจ้านะวางไว้ก่อนนะลูกแม่ขอกินอันนี้ก่อนได้บ่จ้าอันนี้บีแล้วโอเคบ่จ้าลูก
โอเค
ต้องเตรียมนี่มั้งพ่อ เผ็ดทรมาน
แดง
ได้บ่จ้า คนชบากินยังลูก
แม่จะไปกินอันนี้อยู่
กินยังละลูก
กินอันนี้
ยังละอันนี้ แม่ชบาส่งคืนแม้กระทั่งในหัวนี้แม่ชบาก็จะบ่กิน บ่ได้ซื้อมา ถิ่มเด้อจ้ะกินบ่ได้กับไผก็จะไปทนกินบ่เขาอยากรู้เขาก็ได้ซื้อมาลองเพราะฉะนั้นเขากินบ่ได้เขาก็บ่กินเอามาบัดนี้กินน่ะเจ้าของกินได้ อันนี้เป็นมาม่าเผ็ดเกาหลีรสชีสนะจ๊ะอร่อยถูกใจแม่ชบาพาแซ่บมากๆเลยจ้ะ อันบ่เคยกินเนาะเฮือบ่เคยกินกะซื้อมากินนะเนาะทดลองทดลอง
อืม
เอามา โอ้ย เค็มเด้เค็มมาม่าเกาหลีโอมาม่าญี่ปุ่น
เนี่ย
น้องชบาอย่าไปว่าหาลุนเพจเอามาไม่น้ำมูลูด จ้าลูก
แม่ชบาก็แม่ฉันไม่กินมาม่าบาลา
จ้ากินน้ำกันเลยลูก
แม่กินน้ำกันแนว
จ้านี่แม่ก็กินอยู่นี่เด้อลูก
น้องชบาก็กินน้ำกันด้วย
ถ้าน้องชบากินนี่น้องชบาจะเผ็ดดิน้องชบากินได้บ้าง
กินเลย
โอเคจ้ากินได้กินเลยจ้า แต่ว่าเผ็ดเผ็ดเผ็ดที่สุดเลย ถ้าน้องชบาบ่อยากน้องชบาก็กินได้เลยจ้า
เม็กซิกัน แล้วก็มี
<laughs> มื้อนี้น้องชบากับแม่จ๋าไปเรียนไสมาจ้า
ไปสไลเดอร์จ้า
เป็นยังอีก
แล้วก็ เล่นดดีดัง
เดินดังๆแล้วก็ยังอีกลูก
แล้วก็เบิ้ง แล้วก็ไป แล้วก็ กินราเมง
แล้วก็มากินราเมง
แล้วก็ให้นี่อย่างละแม่จ๋า
แล้วก็ถ่ายคลิปจ้าลูก
แล้วก็ถ่ายคลิปแล้วก็กินนมเปรี้ยวแล้วก็นั่งโต๊ะแล้วก็ กินนมเปรี้ยวแล้วก็นอน
จ้าลูกจ้า
แล้วก็เอาเวลาแล้วก็ ไปซื้อ แล้วก็ไปซื้ออันนี้สิบสองสิบสปูปูนะแม่
ซื้อสึกชักกุนปูนอยู่ใส่หรอก
กระโดดแล้ว
เอามาลูก อยากจำไหมบ่ลูก เอามา
ใช่ไหม
มากินหา เอาร้องเพลง เอาติดได้หันละ ร้องเพลง
มีกับพอเช่ มีว่ากินจ้า
กินน้ำก็
กินอันนี้จ้า
มื้อนี้น้องชบาสิมาร้องเพลงสู่ฟังจ้า
โอ้ อ่านถวยได้อยู่
พอ เอานี่กับเผ็ด เผ็ดเกิน เผ็ดเกินมนุษย์มนา อันนี้แซ่บๆ แต่ว่าสิบ่ซื้อมากินอีกเพราะว่าเผ็ด อันนี้บ่แซ่บเลย สิบ่ซื้ออีกจักเทื่อ ชีสแซ่บๆ ซื้อชีสมากินก่อน แต่ว่ากินชีสหลายมันเลี่ยน สิบ่กินเบิดแล้วจ้ะ สิกินชูครีม เออ ชูครีม น้องสมัครกินหยังนะลูก
สมัครกินน้ำแข็งอยู่
กินน้ำแข็ง น้องสมัครจะได้ไปโรงเรียนป่ะบ่ลูก
บ่
อ๋อ เป็นหยัง
หนูกินข้าวอยู่
หนูต้องไปโรงเรียน หนูรู้ตัวไปลูก
หนูไห้แล้วก็หนูเห็นหมู่นะแมว
หนูเห็นหมู่แล้วหนูก็บ่ไห้ หนูเห็นหมู่หนูก็ดีใจ ว่าไหมลูก หนูเห็นหมู่หนูก็ดีใจว่าดู
เห็นหมู่แล้วก็ดีใจ
จ้า หนูอยากไปโรงเรียน
หนูอยากไปโรงเรียน
จ้า หนูอยากเล่นกับหมู่
อยากเล่นกับหมู่แน่
จ้า โอเค มาแม่กินนะ ขอบคุณค่ะ บ่อยากไปโรงเรียน เมื่อวานนี่ได้โรงเรียนแล้ว ได้โรงเรียนแล้ว บัดนี้เมื่อวานนี่พ่อก็เลยโทรไปถามเขต บ่ถูกใจโรงเรียนนี่ และอันเขามาได้ยินพอดีว่าพ่อกำลังคุยเรื่องโรงเรียน ไห้ซักบับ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  <laughs> บ่อยากไปโรงเรียนนะซะ บ่อยากไปโรงเรียน
อยากไปเรียน อยากไปโรงเรียนจังเลย
โอเคจ้าลูก มา บัดนี้มาลามา คลิปนี้กะสิขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า
เนี่ย อยากไปหาแม่จังเลย
นั่งนี่แหละลูก นั่งนี่ แม่สิลาแล้ว ลาแล้ว นั่งลง นั่งลง
อยากไปหาแม่นะ
มา คลิปนี้กะสิขอตัวลา เอากันซะ คลิปนี้กะสิขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้า อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องชบาพาแซ่บนำเด้อจ้า คลิปนี้ไปแล้วจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย I love you.
I love you.
เอ้ย ไป วางสายให้แม่